มาด้วยอาการปวดหูใช่ไหมครับมีเสียงใช่ไหม วันนี้จะมาทำสปาหูขออนุญาตนะครับ สปาหูเราต้องนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆหูก่อนนะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูวิธีการทำสปาหูกันนะคะ เมื่อคุณมีอาการต่างๆดังต่อไปนี้ เช่น อาการไข้หวัด เป็นหวัดตลอดปี เป็นๆหายๆ อาการปวดหัวไมเกรน อาการปวดหู หรือแม้กระทั่งหูอื้อ ขี้หูเปียก หูน้ำหนวก ประโยชน์ของการทำสปาหูนะคะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยปรับสมดุลระดับความดันที่เกี่ยวกับการทรงตัว ระบบไซนัสที่ติดขัด จะเริ่มต้นหมุนเวียนและกระบวนการถ่ายเทของเหลวได้ดีขึ้น และระดับภูมิคุ้มกันจะตอบสนอง พัฒนาขึ้น ซึ่งหมายถึงอาการของโรคต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น อาการต่างๆนี้ถ้าได้ทำสปาหูอย่างต่อเนื่อง
ทำ นวด
อาทิตย์ละครั้ง หรือเดือนละ2ครั้ง อาการต่างๆก็จะทุเลาลง สำหรับวิธีการทำก็จะเริ่มต้นนวดบริเวณใบหน้าเพื่อกระตุ้นการไหลเวียน จากนั้นจึงใช้น้ำมันนวดนวดบริเวณที่ต้นคอใบหู เราจะเริ่มจากด้านที่มีปัญหาน้อยก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการปวดหูด้านเดิมมากขึ้น
ได้นี่
และเพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวก่อน
เห็นไหม
จากนั้นจึงจ่อเทียนเข้าที่ในรูหู แล้วก็จุดไฟที่ปลายเทียน
ใช่ไม่เป็นไรครับพี่ เสียงดังนี้แหละครับเพราะว่า ตัวยามันจะ ไปขับที่หูหรืออะไรที่มีปัญหาอยู่ข้างในหูออก
ระหว่างที่จุดไฟนี้ให้สังเกตที่ปลายไฟนะคะ หากปลายไฟนิ่งแสดงว่ามีการหมุนเวียนระบบภายในระบบแก๊สในหูได้ดี
นิ่งนะ
ในหูก็จะมีเสียงสะท้อนคล้ายๆเสียงน้ำตก ซึ่งจะทำให้เกิดการผ่อนคลาย และเมื่อทำเสร็จจะรู้สึกว่าตั้งแต่ลำคอขึ้นมาจะรู้สึกเบาขึ้น ทำให้รู้สึกหายใจโล่ง ลดอาการปวดศีรษะ และผู้ที่นอนไม่หลับก็จะสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นค่ะ เรามาสังเกตขี้เทียนหลังจากทำสปาหูเสร็จนะคะ สีน้ำตาลค่อนข้างใสถือว่าปกติ สีน้ำตาลดำแสดงว่าเป็นคนค่อนข้างเครียดและมีน้ำในหูมาก สีน้ำเงินคือคนที่มีปัญหาโรคมะเร็ง สีเขียวคือคนที่มีปัญหาสุขภาพภายในค่อนข้างมาก ลองเช็คอาการเบื้องต้นด้วยตัวเอง แล้วมาทำสปาหูกันนะคะ